เธอคือดาวรุ่งของวงการบันเทิง เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มีอายุแค่ 9 ขวบเท่านั้น แต่ว่ามีความสามารถครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องการเต้นทำได้หมดครับ
จริงค่ะคุณอาค่ะและด้วยความเก่งและความน่ารักทำให้เธอคนนี้เนี่ยมีผลงานตอนนี้เยอะมากและที่เป็นกระแสเลยนะคะตอนนี้คือมีถึง2เรื่องเรื่องแรกเนี่ยเป็นละครที่ก็คือธี่หยดค่ะบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
เธออยู่ทั้งสองเรื่องนะครับ ไปทำความรู้จักกับหนูน้อยคนนี้ให้มากขึ้นครับ ขอต้อนรับน้องนีน่าณัฐชาเจสสิก้าพาดวัน
โอ้ยน่ารักจังสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดี
า
ะ
เชิญนั่งเลยลูก
9 ขวบคุณอา
9 ขวบตัวกระจิ๊ดเดียว
9ขวบเราทำอะไรคะ
หา
แค่ขี้มูก
โอ้ย
โอ้
ดีดใส่เพื่อน
เอา ตายแล้ว
<laughs>
9 ขวบเอง น้องนีน่าลูกครึ่งอะไรคะ มีพี่น้องกี่คนด้วยอะ
ตอนนี้เอ้ย
ไม่ใช่ตอน
<laughs> หนูเป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะ เกิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ๋อลูกครึ่งอังกฤษตัว
บอกอีสานได้บอ
ว่าไม่ค่อยได้ แมน
เนอะฮะ
แต่ตอนนี้หนูก็ย้ายมากรุงเทพได้สักครึ่งปีแล้วค่ะย้ายมาเรียนแล้วก็ทำงานค่ะ
ได้สักครึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็มีพี่ชายหนึ่งคน
ตอนนี้มีพี่ชายหนึ่ง
อืม
ใช่อายุ
คน
25 แล้วค่ะ
ฮะ
อืม
ทำไมมันห่างกันขนาดนั้นลูก
ทำไมห่างกันขนาดนั้นน่ะ
เป็นลูกหลงค่ะ
เราเป็นลูกหลง
อ๋อ
ใช่
หรือว่าพี่เป็นลูกหลง
หนูเป็นลูกหลง
เอาเดี๋ยวจะ ไอเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เนาะ
อุ๊ยแต่ห่างกันแบบว่า เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเยอะมาก ถามคุณแม่ดีกว่า
อืม
คุณแม่ยุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
ยังไงอะแม่
มัน หลงนานหลงไกลมากนะครับเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงเพิ่งจะมีนีน่าหลังจากที่
ไม่เราพยายามแต่ก็ไม่มี เราก็เลยท
อ๋อ
อ๋
ำกิฟต์อะค่ะ
ทำกิฟต์อ๋
อ
ถึงมี
อ
ก็คือในระหว่างที่มีพี่ชายมาเนี่ยก็อยากจะมีเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
อยากจะมี ใช่ค่ะ ก็ไม่มี
อ๋อ
โอ้โห
แล้วเพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
ทำกิฟต์ไม่รู้กี่รอบค่ะ
ผ้า
ประมาณ 20 ได้
โอ้โห้
โอ
โอ้ยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> หนูก็เพิ่งรู้
เนี่ยเรากว่าจะได้มายากแค่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
อืม
โอ้โหเห็นใจเลยเพราะว่าเข้าใจ
อืม
การที่จะไป เขาเรียกผสมเทียมเนาะ
ใช
การทำผสมเทียมนี้มันไม่ใช่ง่ายกว่าที่จะได้ลำบากก็คือตัวคุณแม่
่ อืม
กลับมาพูดกับ คน ที่มี
ใช
คือกว่าจะเกิดมานี่ก็มีมูลค่าเยอะแล้วนะเนี่ยคือเสียตังค์เยอะ
่ อืม
อุ๊ยเหรอ
เนาะ
แต่เขาว่าสร้างผลงานตั้งแต่5 เดือนแล้วนะคุณอาใช่ไหมลูก
ทำอะไรฮะ
ใช่ค่ะคุณอา คือหนูมีผลงานตั้งแต่5
5 เดือน
เดือนก็คือ ผ้าอ้อมเด็กค่ะ แต่พอโตขึ้นมาก็มีแบบ
อืม นี่นะ
อุ๊ย
นี่นะ
เออน่ารัก
<laughs> นี่คือตอนหนู5 เดือนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
แล้วพอหนูโตขึ้นมาก็มีแบบผลงานเพิ่มอะไรอย่างงี้โฆษณาเพิ่ม แต่ถ้าทุกคนจะรู้จักก็จะเป็น น้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ใครเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
นี่
แม่แววเขาออกตอนไหนว่าทางนี้แน่นอน confirm ไอ้อย่างตอนเด็กๆอ่ะเราพาไป แต่แววเขามาออกตอนไหนแม่จ๋าที่แบบว่า ลูกเราทางนี้แล้วล่ะ
มีเพื่อนชวนไป cast อะค่ะ ไป cast แล้วบังเอิญเขาก็ casting เขาบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามอะค่ะ
5 เดือนอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ฟังรู้เรื่องแล้วเหรอ5 เดือน
ฟังรู้เรื่องไม่งอแงด้วยค่ะนะ
สั่งให้ทำโน่นก็ทำนี่
ใช่
ทำได้หมด
สั่งให้หยิบลูกบอลเขาก็คลานไปหยิบอะไรเงี้ยค่ะ
เออดูสิ
โอ้ยอันนี้คือพรสวรรค์ละเหมือนใครไหมคะที่บ้านมีใครเป็นแนวนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
พี่ชายละ
ไม่เลยค่ะ
เงียบเงียบ
ใช่ค่ะ
แม่ล่ะ
แม่ก็เงียบเงียบ
อืม
<laughs> วันนี้ตกใจมากนะฮะคุณแม่บอกว่าเป็นคนออกทีวีครั้งแรกแล้วก็ผมว่าเขินเนาะใช่ไหมคุณแม่ยังไม่เคยออกทีวีใช่ป่ะนี่นะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยออกทีวีเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรก แล้วเราเก่งมาจากไหนอันนี้นะ เรารู้มาได้ยังไงเล่นยังไงเต้นยังไงอะไร
อืม
มันอะไรอะอยู่ข้างใน
หนูก็ไม่หนูไม่รู้เลยค่ะคือหนูไม่รู้เลยมันมาเองอะค่ะ
มันมาเอง
คือแบบเวลา ถ่ายก็แบบมันสนุกอะค่ะมันสนุกแล้วมันก็แบบมันมาเองอะค่ะหนูไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
อืม
เป็นคำถามที่ตอบยากมาก
อืม
คือเด็กที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเด็ก่ที่ไม่ได้ฝึกหัดมาไม่ได้มีครูสอนไม่ได้มีการจับไปฟ้อนนู่นนั่นนี่นะอะไรเงี้ยการแสดงต้องโน่นนี่
ใช ถูก
inner ต้องอะไรยังไงแต่ทำได้เอง ก็เลยตอบไม่ได้ว่าไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็หนู
อืม
มันคือ inner
ทำได้เอง มันคือ inner มันคือพรสวรรค์ที่ได้มาจากข้างบนโอ้เก่งจริงๆเห็นบอกว่าเล่นนี่คนนี้เขาเล่นแฝดนะตอนนี้ละครต้องมีแฝดหลายๆตัวโป๊ปเขาก็3ตัวไปแล้ว
อื ม
เนาะเบล
พี่เบล
ล่านี่ก็ 3เกือบ3ไปโน่นนะคนนี้ก็เล่นแฝดมาแล้วใช่ป่ะ
ก็สามค่ะเกือบเกือบสาม
ใช่ค่ะเล่นตอน3 ขวบครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรอ
ใช่เล่น ซ่อนเงารักค่ะ
เรื่องแรกเป็นแฝดเลย
เล่น
ใช่ค่ะเป็นแฝดเลยค่ะ
อือหือ
และเป็นแฝดคนละเพศด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นแฝดคนละเพศค่ะ
ตัวหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงคู่แฝดของเขาเป็นผู้ชาย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเล่นได้ยังไงอ่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้ชายหนูง่ายอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันตรงกับตัวหนูอะค่ะหนูเป็นคนเดินห้าว
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบ
เดินห้าว
มันต้องเดินอย่างนี้เหรอมันต้องค่อยขาเหรอ
ให้ดูเป็นผู้หญิง
<laughs> มันต้อง คือมันซับซ้อนเวลาเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อ
แต่เวลาเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยทำได้มันต้องเดินห้าวอย่างเงี้ย
ไหนเดินดูสิ
เป็นผู้หญิงห้าว
เดินห้าวเดินยังไงเดินฮะถอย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 ไปอีกถอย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 
อันนี้นี่คือไล่หนูออก
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ ให้เดินไกลๆไง
โอเค
ต่อไปนี่คือเดินห้าวเดินแบบ
ๆเอาเดินที่เป็นหนูเลย
ได้
แบบผู้ชายอ่ะเป็นเดินห้าวเป็นหนูอ่ะ
หนึ่งสอง
อ๋อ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 
อ๋อเป็นเดินแบบ
แบบ
เดินห้าวอ่ะเขาเรียกเขาเองว่าเดินห้าวอ้าว
เออไม่ได้แบบว่าเดินหนีบ
ทีนี้ เดินแบบผู้หญิง
โอเค เนี่ยมันแบบมันเก่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ
อันนี้เดินแบบ
เออนี่เหมือนเดินแบบ
พอเดินเป็นแบบผู้หญิงคือเป็นเดินแบบเลย
เออ
ถ้าแบบ
เออ
นี่
เดินแบบธรรมชาติผู้หญิง
ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะแต่
ยาก
ถ้าเป็นแบบเดินแบบอาจจะโอเคอยู่ค่ะ
เออ
เออ นี่อ่ะ ก็แค่3 ขวบเขาแสดงแล้วอะ
เป็นสองตัวด้วย
เป็น2 ตัวด้วยเรามีคลิปใช่ไหม ต้องไปดูนะฮะ
ว้า
ตัวหนึ่งจะเป็นผู้ชายตัวนึงเอาอย่างงี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนที่จะดูนะฮะในละครเรื่องนี้ บทนะฮะคุณแม่ของเด็กคู่นี้ พยายามให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม
ไอเด็กผู้ชายอ่ะที่เป็นแฝดชายแม่ก็จับให้แต่งหญิง
ใช่
ไอเด็กหญิงก็แต่งหญิงอยู่แล้ว ทีนี้จะทำยังไงที่มันจะมีข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆและอีกหน่อยคนเขาก็จะรู้เมื่อจับเด็กคนนี้แก้ผ้า
อื
ก็จะรู้เฮ้ยไอ้นี่มันผู้ชายนี่หว่าลองไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงดูนะฮะความแตกต่างของการแสดง
ม
แม่เอาด้ายแดงผูกไว้แล้ว ห้ามออกนอกประตูบ้านเด็ดขาด
อื
ใครขัดคำสั่งแม่จะต้องโดนตีทั้งคู่
ม
เราออกไปเล่นข้างนอกกันไหม แม่บอกว่าไม่ให้ออกไปนะเอยเดี๋ยวก็โดนแม่ตีหรอก ไปแปะเดียวเดี๋ยวแม่ไม่รู้หรอก แต่ไม่กลัวแม่รู้
จำบทได้ไงอ่ะ
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องออกไปเดี๋ยวเอยไปคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวสิเอยรอไม้ด้วย
3 ขวบครึ่ง
แยกออกไหมคนไหนหญิงคนไหนชายแยกออกเนาะ
ไม่ ไม่ ต้องชีดไหมนะ
เดี๋ยวถ้าหนาวกันนะลูกนะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าดูสิหน้าซีดปากเขียวกันหมดแล้วมาลุงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ มาเดี๋ยวลุงถอดให้ ร้องทำไมลูกหนาวเหรอ
ของไม้หายไปไหนไม่เหมือนของเอ๋ยเลย
เอ่ย มาลุงถอดเสื้อผ้าให้
เอยมีอะไรตรงนั้นน่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ดูเพลินเลย
เก่ง จำบทได้ไงอ่ะ
นะ เนาะ
3 ขวบครึ่ง
3 ขวบครึ่งอ่านหนังสือยังไม่ออกมั้ง3 ขวบครึ่งอ่อนจะออกยัง
ตอนนี้เลสก็ยังอ่านไม่ออก
อืม
3 ขวบครึ่งแล้วจำบทยาวยาวเราต้องพูด
จะ เออ
คุยกับตัวเองอะ
ใช่
เก่งมากโอ้โหพรสวรรค์ล้วนๆเลยแม่ขาแล้วตอนนี้ก็
อืม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วก็คือพรหมลิขิต
อืม
ใช่ค่ะ
น้องพุตาน
ใช่
นี
พุตาน
่
น้องพุตาน
ตอนเด็ก
ใช
เด็ก
่
นะฮะเล่นยากไหม
เล่นยากอยู่ค่ะเป็นซีนที่รถหนูถูกชนค่ะ แล้วเขาเอารถจริงๆอะค่ะมาชนรถของหนูเองอะค่ะหนูแบบ ต้องเอารถจริงๆมาชนเลยเหรอคะแบบหนูแบบ
นั่นแหละสิ
เออหนูเนี่ยหนูกลัวมากเลยต้องมีเลือดเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
เออเออเออ
แบบกลัว กลัวมากๆเลยค่ะ
ในฉากนั้นที่ท่านที่ชมพรหมลิขิตซึ่งตอนนี้เรตติ้งกระฉูดมากเนี่ยนะ
อืม
วันที่พุตานตอนเด็กถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตไปใช่ไหมตอนนั้น ในฉากนั้นรถชนจริงๆนะครับ
สุดยอด
ชนจริงนะครับเล่นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
บ่าย 3ถึง6 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นน่ะ
ก็คือมันมีหลายมุมค่ะต้องแบบโฟกัสที่แก้วต้องอยู่ที่หน้าหนูต้อง
ต้อง
หลายที่ค่ะ
แล้วเราได้แล้วช่วงเวลาเราได้นอนบ้างไหม มีไหมเราต้องบ่ายสามอ่ะอาจจะเบรกกินข้าวแอบไปงีบ
อืม
แล้วค่อยตื่นขึ้นมาใหม่
คือหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยหลับกลางวันค่ะไม่ชอบหลับกลางวันค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่นี่ถ่ายถึง6 โมงเช้ามันมีกลางคืนด้วยไง
ใช่
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่
โอ้
ใช่
เหนื่อย
โห โหเคยทำได้เหมือนกัน เมื่อ20 ปีที่แล้ว ตอนนี้คือ3 ทุ่มปุ๊บหนังตาก็คือ
อืม
ลืมไม่ขึ้นแล้ว
อืม
โอ้โ
แต่ถ้
วิ
ห
าแบบ สองทุ่มเกินสองทุ่มก็จะแบบ นิดนึงแต่ว่าถ้าแบบคือถ้าเกินสามทุ่มก็จะแบบ
อืม
alert เพราะว่าสองทุ่มคือเวลานอนใช่แบบ
เกินเวลานอนเรา
อืม
เต้นกันไหม
เอาเลยขนาดนั้น
<laughs> ใช่
โอ้โห
เออ
แรงดีจังเลยอ่ะ
โอ้โหแบบ
อืม
ลงทุนมาก
ใช่ซึ่งตอนที่เขาเลือกมาเนี่ย เป็นเพราะว่าหน้าเราเนี่ยคล้ายพี่เบลล่าตอนเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นลูกครึ่งด้วยกันไงถูกป่ะ
อื
อืม
ลูกครึ่งฝรั่งด้วยกันแล้วก็มีอาจจะมีความเป็นไทยมากขึ้นมาอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เราไปดูภาพเบลล่านะครับซ้ายมือ
ม นิดหนึ่ง
ท่านผู้ชมนะครับ
ภาพพี่เบลล่า
คือเบลล่ารานีนะฮะ
อืมคล้ายจริงๆ
นี่คือนีน่านะครับภาพต่อไปนี่
คล้าย
<laughs> ดูนะฮะ คนละยุคคนละวัยคนละ วัยเดียวกันนะแต่ว่าคนละยุคนะฮะวัยใกล้เคียงกันนี่โอ้ลูกนี้
โอ้ จริงด้วย
นะ มันมีความใกล้เคียงกัน และพอโตขึ้นมาอ่ะดูนี่ดูดิ
อืม
พอทำผมก็เหมือนกันเลย ก็นะ
คล้ายจริง เห็นว่าดีใจมากใช่
นี่
ใช่ค่ะดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบเหมือนพี่เบลเพราะว่าหนูก็เป็นแบบแฟนคลับติดตามบุพเพ
ไหม อ่
โอเค
ใช่ตอนหนูเด็กๆหนูก็แบบชอบ
ตอนหนูเด็กๆ
า
ใช่
เดี๋ยวนะตอนนี้9 ขวบตอนบุพเพมา5 ปีที่แล้วก็หนู4 ขวบเองตอนนั้น
ประมาณ 3-4 ขวบ
หนูชอบดูค่ะ
เหรอ
หนูชอบดูมากๆบุพเพ
บุพเพสันนิวาสมันสนุกอยู่แล้วเป็น
สนุกมาก
นะแล้วตอนนี้ก็สนุก
ค่ะ
มากเลย แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับหนังใหญ่ธี่หยด
ตอนนี้ไปกี่ร้อยล้านแล้วอะ
อืม
กี่ร้อยละจะไปถึง5แล้วธี่หยดโอ้
คนละแนวเลยพรหมลิขิตก็เป็นแนวน่ารัก
อืม
เนี่ยเป็นแบบว่าย้อนยุคแล้วก็สอนเกี่ยวกับว่าประวัติศาสตร์สมัยโบราณพระเจ้าไทสะอะไรก็ว่าไปแต่พอมาธี่หยด
อืม
เป็นหนังสยองขวัญเป็นพูดหนังผี
อืม
คนละแนวเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อืม
เรากลัวผีป่ะ
กลัวมากค่ะ
ว้าย
กลัวมากๆเป็นคนที่กลัวผีมากๆเลยค่ะแล้วต้องแบบหนูเป็นคนที่กลัวความมืด
อืม
กลัวความมืดอะไรอย่างนี้แล้วแบบหนูต้องไปเล่นฉากที่หนูต้องอยู่ในตู้
อ่า อุ้ย
ซึ่งตู้มันก็มืดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็อยู่ในที่แคบด้วย
โดนขังอยู่ในตู้ ใช่อยู่แค่มากแล้วแบบหนูแบบระแวงไปหมดเลยค่ะจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าแบบระแวงมากๆเลยค่ะ
อืมอืมอืมสนิทกันไหมกับใครบ้างสองเรื่องเรามาเปรียบเทียบสนิทกับพี่เบลล่าสนิทกับพี่โป๊ปแล้วก็ไปธี่หยดสนิทกับพี่ณเดชน์พี่แบร์
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
สามคนนี้สนิทกับใครมากสุด
สนิทกับพี่ณเดชน์ค่ะ
นี่
ใช่สนิทกับพี่ณเดชน์ค่ะ
อ้าวพี่ณเดชน์ ทำไมถึงสนิทกันว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว หนังก็อาจจะใช้เวลาในการถ่ายทำน้อยกว่า พรหมลิขิต
คือตอนแรกๆหนูก็อายใช่ไหมแต่ว่าพอ ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้หนูทำอะไรค่ะหนูก็แบบอ่านบทเฉยๆอะไรอย่างนี้พี่ณเดชน์เดินมาแล้วก็บอกว่าขอโทษนะนีน่าแล้วก็ตดใส่ค่ะใช่
<laughs>
แล้วแบบ
ละลายพฤติกรรม
ละลายไปเลย
แล้วหนูก็แบบกำลังจะนอนแบบกำลังจะงีบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ได้อยู่ในซีนหนูอะไรอย่างงี้พี่ณเดชน์ก็กินข้าวเดินมาขอโทษอีกละขอโทษหนูก็งงจะตดใส่อีกแล้วเหรอแล้วก็เลอใส่หน้าหนูค่ะหนูก็แบบ
ครบเซต
รบเจ
ครบเซตจริงๆค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างแต่อย่างน้อยเขาก็ขอโทษก่อนนะ
อืม อื
ใช
ม
นะเขาขอโทษก่อน
่
<laughs> แล้วทำไมจะต้องเดินมา
ใช่หนูก็งงทำไมต้องเป็นหนูคนเดียว
ทำไมต้อง
<laughs> ใช่
ซึ่งไม่ใช่แค่พี่แบร์คนเดียวที่ชอบแกล้งเรา
ใช่ค่ะ
ทุกคนเลยไหมเห็นบอกทุกคนในกองชอบแกล้งเรา
ใช่ค่ะหนูไม่รู้เหตุผลแต่ว่าแบบ ทำไมต้องมาแกล้งหนู
เออ
น่ารักไง
แกล้งแล้วสนุก
ใช
อุ๊ย
แก่ล้งแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานเป็นคน
ใช่
ใช่ค่ะ
หน้ายิ้มอยู่ตลอดเวลาเออ
เป็นคนน่ายิ้ม คนก็เลยกลายเป็นที่รักแล้วก็หลายๆคนพี่ๆก็อยากจะมาเล่นมาแกล้ง
ใช
อืม่ ก็ดีมากเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเป็นคนที่เขาเรียกชวนรัก
หนูก็มี
ใช่
หนูมีคนหนึ่งอีกที่สนิทมากๆเลยค่ะสนิทกว่าทุกคนเลยก็คือ พี่เดนิสค่ะคือเขาเป็นคนอุดรเหมือนหนูค่ะ
อ่
เออ
ใช่แล้วแบบ
า
ก็ว่าอีสาน
เวลาเราถ่ายทำก็จะแบบเวลาเรากินอะไรเราก็จะแบ่งปันกันเหมือนพี่น้องเลยค่ะคือแบบ
ก็เลยสนิท
สนิทกันมากๆเลยค่ะ ใช่
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันค่ะ
แล้วว่าวอีสานกันหรือเปล่า
โอ้ยคนบ้านนี้เขาสวยทั้งหมด
ว่าว
ว่าวอีสานกันกับโน่นนะ
ว่าวแม่นว่าวอีสานนำกันอยู่
พี่แบกก็เว้าอีสานปะคะ
อืม
แม่นจ้ะ
แล้ว
ว่านำกัน
ว่าวภาษาอังกฤษด้วยไหม
<laughs>
ว่าวว่าว
ว่าวภาษาอังกฤษบ่
แม่นจ้ะ
ว่าวกับใครว่าวกับไผ
ว่าวกับพี่แบร์
พี่แบร์พี่ฉ่ำ
เหรอ
ค่ะ
เออ อยู่บ้านเราคุยภาษาอังกฤษกับคุณพ่อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าเหรอ
อยู่ที่บ้านก็เคยไปภาษาอังกฤษกับคุณพ่อบางครั้งก็แบบหลุดอีสานอะไรอย่างงี้
คุณพ่อเว้าอีสานได้ปะคะ
<laughs> ตกอีสาน ฟังรู้เรื่องแต่ว่าพูดไม่เป็น
แต่พูดไม่เป็น
แล้วเวลาหนูพูดภาษาอีสานแกล้งแม่พ่อบอกแน่ <laughs> like
<laughs> เหรอ
what are you saying like อย่างเงี้ยค่ะแบบพูดอะไรนะเอาใหม่สิ
เออ เออ
ใช่
ได้ครบทุกภาษาเก่งจังเลยอ่ะ
เว ลาพ่อคุยกับนีน่า พ่อสมมติเอาตอนดุก็แล้วกันตอนที่เราทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณพ่อเขาจะดุ นีน่าว่าอย่างไง
เดี๋ยวนะ
อ่า
คือคุณพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยดุค่ะ
อยากจะฟังนีน่าพูดภาษาอังกฤษอะพูดง่าย
So เขา
like don't do that again อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
British accent ไหมคะ
ใช่ค่ะ British accent
ๆ
นี่
Can I have a bottle of water please?
ให้หนูพูดเหรอคะ
เป็น British accent ค่ะ
Can I have a bottle of water please?
เป๊ะ
ใช่เลย
Can I have a โอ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 
ใช่ ใช่ใช่
คือหนูก็งงเหมือนกันว่าทำไมคน British ไม่ออกเสียงตัว T กับตัว R ค่ะ
ใช
เออใช่
่
เออ
งงมาก
สมมติถามพ่อว่าทำไมคนอังกฤษถึงไม่ออกเสียงตัวทีตัว R อืม
Why does the British people don't like they have a silent R and silent T? I don't understand why อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้อเมริกันแล้ว
อ้าว เฮ้ย
<laughs> ให้เป็นบริติชหน่อยอะ
โอเค
British มันต้องเป็นคำ
ต้องพูดช้าๆเพราะว่า หนูเป็นคนที่ ติดอเมริกัน
ติด อเมริกันมากกว่า
for some reason ค่ะ
อ๋อ for some reason อืม
ใช่ แบบเวลาหนูพูดคำว่ารถอะไรเงี้ย car หนูพูดอย่างเงี้ย car
car
ใช
อย่างเงี้ย
ถ้าเป็น
่
British เขา
พ่อบอกว่า "Are you half British or half American?" หนูแบบ
half
"I'm half British, yes" อะไรอย่างเงี้ยแบบพ่อบอก
เฮ้
"Car, please" แบบ
ข้อ please
เขาพยายามที่จะให้หนูพูดเป็นภาษา British ค่ะ
อืม
แล้วหนูบอกว่า อเมริกันหน่อยเถอะหนูติด <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราเรียนอินเตอร์ที่เมืองไทยใช่ไหม
ไม่ค่ะ เรียนที่ อังกฤษเลยค่ะ
เรียนหนังสือที่ไหน
สารสาสน์เอกตาค่ะ
เอกตราที่กรุงเทพ
Really?
Yes.
Are you sure?
I'm sure.
Because I'm graduate from the same that you learn there, right?
Yeah.
ตรง
อ่า สาธุประดิษฐ์ค่ะ
I'm the ex one.
Oh my god.
Yes, I'm study there for like 6 years.
Oh my god.
From grade 1 until like grade 12, something like that.
Oh, right now I'm in grade 4.
Yeah.
Grade 4.
รุ่นพี่ค่ะ
ครูสอนดีมาก
<laughs>
ครูสอนดีมาก
Yes.
ครูสอนด้วย
แล้วแบบต้องคัด speed บอล
ถูกต้อง
ใช่
เป็นรุ่นพี่
ทุกเช้าต้องจดการบ้านแบบหนูตื่นเข้ามาหนูต้องจดอีกเหรอนี่คือแบบไม่พออีกเหรอ
โอ้ยแต่ละรุ่นน้อง
อืมสารศาสตร์เด็กสารศาสตร์
30 กว่า 40 ปีนะแม่ เด็กสารศาสตร์บ้านอยู่แถวนั้นค่ะ
เออ
อ๋อ
ใช่เป็นสารศาสตร์เอกตราค่ะ นี่คือ day one ของสารศาสตร์เอกตรา
เอาเหรอ
อ๋อ
ตอนแรกเป็นสารศาสตร์พิทยา
อ่าฮะ
แล้ว principal ค่ะ อยากมีเป็น bilingual school
อืม
เขาเลยเปิด แล้วเอาเด็กพิทยาไป start grade 1 ที่นั่นแล้ว พี่คือ day one
อืม
โห
เรื่องเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว
อืม <laughs> โอเคแหมรุ่นพี่รุ่นน้อง
ทำไมอะอุ๊ยรุ่นพี่รุ่นน้องอะแม่ แสดงว่าบ้าน นีน่าต้องอยู่แถวนั้นไหมคะ
อยู่สาทรค่ะ
อืม
อยู่แถวนี้แหละค่ะ
นี่ไง
นี่นี่เข้าสาธุ
สาธุแม่
นั่นสาธุ
สา ธุ
สาธุ <laughs> ประดิษฐ์สาธุประดิษฐ์
สามรอบไหมคะสามรอบไหมคะ
นี่ก็เหมือนกันค่ะ
สาธุประดิษฐ์เหมือนกันนะจ้าแต่นั้นแหละ
นี่
ชั้นไหนแล้วเราเรียนชั้นไหนแล้วตอน
ชั้นป
สี่โอ้ชั้นปสี่
.4 ค่ะ อย่างนี้เลย
ทำไมถึงอย่างนี้อ่ะมันทำไมมันดี
เพราะว่ามันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ไม่ทราบ จะรู้ไหมเราว่าจะพูดอะไร
คือ เขาเรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์ของหนูค่ะ
ไอ
ได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตายี่ให้อย่างนี้เล
อย่างนี้เล
ยค่ะอย่างนี้เลยเพราะว่า
ยี่
ย
ในบทของหนูอะค่ะมีบทหนึ่งที่หนูพี่ยอดค่ะจะบอกว่าของฝากรอบเนี้ยอย่างนี้เลยหนูก็จะบอกว่าของฝากยี่อะยี่กินแล้วมันลิ้นมันเป็นสีสียี่ชอบยี่ให้อย่างนี้เลยค่ะ
อืม
เป็นบทในนั้นแล้ว
บทหนึ่งในธี่หยดนะฮะใน
เป็นบทใช่
ใช่
ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดก็เรียก
แล้วคนก็จำ
ใช่ ใช่คนจดจำค่ะ
แล้วมา cover ด้วย
นอกจากความสามารถในการแสดงที่โดดเด่นครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้องนีน่ายังเป็นศิลปินฝึกหัด เพราะว่ามีเสียงที่ไพเราะมาก เน้นนะฮะว่าไพเราะจริงๆ แต่ไพเราะแค่ไหนไปลองฟังกันเลยนะครับ เราจะหยิบเอาเพลงจากแอนิเมชัน Little Mermaid ของ Disney ให้ฟังในเพลง Part of Your World
Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm that girl, girl who has Everything. Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around, you'd you think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I've got who's its and what's its galore. You want thingamabobs? I've got 20. But who cares? No big deal. I want more. I wanna be where the people are. I wanna see 'em dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down a, what's that word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world.
เราเรียนเก่งไหมลูก เกรดดีไหม
เก่ง
ดีค่ะ เกรดดีอยู่ค่ะเกรด4ทุกวิชาค่ะ
เกรด อาจารย์แล้วเราจะ
เอ๊
จริง
เอาเวลาที่ไหนไปทำการบ้านนั้นงานก็ต้องทำ
ก็คือเวลาหนูไปถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาหนังสือไปอ่านด้วยค่ะทำ
ๆโอ้โ
เออ
การบ้านแล้วเวลาแบบเลิกงานสัก1
ห
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ5 โมงอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านมาก็6 โมงพอดีอะไรอย่างงี้ก็ขอครูเรียนพิเศษค่ะ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มบางครั้งก็แบบการบ้านเยอะก็แบบ1
เออ
ทุ่มถึง3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย
ใช่ก็แบบพยายามที่จะเรียนเพราะว่าหนูไม่ยอมให้เกรดตกแน่นอน
ออนไลน์ เออออนไลน์
ใช่
สุดยอด
เรียนออนไลน์เอาเรียนออนไลน์พิเศษออนไลน์เอาแล้วครูสอนให้ด้วยเหรอตอนนั้น
ออนไลน์ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะครูสอนให้ค่ะเป็นครูตอนป.3
เออ
ค่ะ
อืมดูสิเดี๋ยวนี้เนาะ
อือหือ
มีวิธีเรียนแบบที่ทันสมัยมากนะฮะในระบบ
ใช่ค่ะ
ดิจิทัลอืม
<laughs>
เกรดสี่สุดยอด
เกรดสี่
นะก็
แล้วได้ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างไหมอ่ะ
ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่ค่ะใช่
ก็มี ก็ไปด้วยกันคุณแม่ก็พาไป
ใช่ วันก่อนมั้งคะหนูพาเพื่อนๆไปดูเรื่องธี่หยด
นี
นี่ไปดู
่
แบบพาเพื่อนๆที่โรงเรียนไปดูเพื่อนๆ ออกมาจากโรงปุ๊บร้องไห้เลยค่ะเพื่อนเขาร้องไห้เลยค่ะแบบ
ทำไมอ่ะ
เธอมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
<laughs> หนู
เออ
คือดีใจที่แบบคือหนูจะเล่าให้ฟังว่า หนูอะค่ะ เคยหนูไปโรงเรียนปกติตอนที่แบบหนังเรื่องนี้ยังไม่ออกอะค่ะเรื่องธี่หยดนี่แหละเพื่อนๆไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักเพื่อนๆผู้ชายห้องอื่นไม่รู้จักเลยค่ะเดินผ่านไปแบบ bombastic side eye อะไรอย่างเงี้ยพอหนังเรื่องนี้ออกปุ๊บไปโรงเรียนกลับไปโรงเรียนขอลายเซ็น
เออ
ขอถ่ายรูปด้วยหนูแบบ ภูมิใจมากเลยอะ
หนังดังอะต่อให้พี่ต่อให้ไม่กล้าดูก็ยังรู้จักตัวละคร
โอ้โห เออใช่
ใช
ว่าเขา
่
ก็ตัวละครเขาก็มานั่งกันอยู่ที่นี่ไงมา
ดังมาก อยู่ใช
อืม
นั่งในรายการเราอยู่แล้วนะ
่ สุดยอดแล้วอีกส่วนหนึ่งเลยที่เราจะเห็นเลยคือหลายๆคนอะถ้าได้ติดตามนีน่าจริงๆอะ อย่างเลสอะเขารู้จักเพราะเขาติดตาม
อ่ะ
TikTok
โอ
เอาเหรอ
ใช่เขาติด้ตามเต้นเขาอยากเต้นเก่งเหมือนพี่
อื
อืม
คนนี้เต้นเก่งมาก
ม
อืม
ซึ่งนอกจากเรียนที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
เรียนพิเศษ
อืม
ใช่ค่ะ
ถ่ายงานแล้วยังมีแบ่งเวลาไปเรียนเต้นด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
คือมันต้องยังไงแม่เวลาไหน
อังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
เลิกเรียน
เลิกเรียนเสร็จก็ไปเรียนค่ะ
ไป เรียนเต้น
ไปเรียนแกรมมี่เลยค่ะ
ไปเรียนที่แกรมมี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเด็กฝึกหัดแกรมมี่ค่ะ
ไปเรียน
ตอนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเด็กฝึกหัดของแกรมมี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียนร้องเพลงด้วย
เรียนร้องเพลงด้วยค่ะ
โอ้โห
5 วันอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม
และยังมีเวลาเที่ยวกับเพื่อนด้วย สุดยอด
และยังมีเวลาไปแสดงหนังแสดงละคร
อีก
อืม
พาเพื่อนไปดูหนังอีกโอ้โหทำกันบ้งกันบ้านเรียนออนไลน์อีกโอ้ยอะไรกันนะกันนะ เราไป ลองความสามารถซะหน่อย ไหนๆก็เรียนมาแล้ว
ค่ะ
ได้ไหมไหวไหม
ได้ค่ะ
ได้นะเอาละเราจะไปชมความสามารถของนีน่าแต่ตอนนี้ขอบคุณน้องนีน่าก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับโชคดี
ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ